สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้เราอยู่ในสุภาษิต บทที่หนึ่งข้อสิบหก สิบเจ็ดนะครับภายใต้หัวข้อนกยังรู้หลีกบ่วง คนต้องรู้หลีกบาป นกต้องรู้หลีกบ่วงคนต้องรู้หลีกบาปครับโปรดฟังพระเจ้าของพระเจ้าครับ เพราะว่าเท้าของเขาวิ่งไปหาความชั่วร้าย และเขารีบเร่งไปทำให้โลหิตตก เพราะที่จะขึงข่ายไว้ให้นกเห็นก็ไร้ผล วันนี้เราพูดถึงเรื่องของบ่วง เราพูดถึงเรื่องของบาป สิ่งที่สำคัญก็คือว่าพระคัมภีร์ตอนนี้เตือนให้เราอย่าวิ่งไปหาความชั่ว แต่ให้มีสายตาที่มีสติปัญญา ผู้เขียนพระธรรมสุภาษิตนี้กำลังแสดงให้เห็นภาพของคนบาปซึ่งถือว่าเป็นคนโง่เป็นคนเขลาชักชวนคนอื่นให้ร่วมทำความชั่วด้วยวิธีล่อลวงครับ ตั้งแต่ข้อสิบห้าที่เราอธิบายมาจนวันนี้อยู่ในข้อที่สิบหก สิบเจ็ดแล้วนะครับ เป็นการอธิบายถึงแรงกระตุ้นภายใน หรือแรงขับเคลื่อน แรงจูงใจภายในของคนชั่วเหล่านี้ ที่เขาไม่ใช่แค่ทำชั่วแต่รีบเร่งไปทำด้วย แล้วก็วางบ่วงดักคนอื่นด้วย แสดงว่าการทำบาปนั้นจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ถูกกระตุ้นได้เป็นเรื่องที่ถูกชักจูงได้ เราเรียกว่า จูงจมูกครับ ภาษาชาวบ้านเรียกว่าสนตะพาย การสนตะพายคือยอมให้สนตะพายลองยอมให้จูงจมูกแล้วก็จะถูกดึงไป แน่นอนครับก่อนที่เขาจะจูงจมูกเราได้ เราก็ต้องเลือกใช่ไหมครับ เราสมัครใจด้วยหรือเปล่าครับ ตรงนี้เอง มันขึ้นอยู่กับความอ่อนแอขึ้นกับภูมิคุ้มกันของความชั่วความบาปที่เรามีอยู่ของแต่ละคน ฉะนั้นตรงนี้เองนะครับ ผู้เขียนสุภาษิตนั้นได้สอนเน้นว่าคนชั่วไม่ได้เป็นคนที่เพียงล้มเหลวเท่านั้น แต่เขาตั้งใจที่จะพาตัวเองไปสู่ทางพินาศด้วยเจตนารมณ์ของเขาเอง เราจะเห็นนะครับว่าทุกอย่างนั้นเราเลือกได้อยู่ ในการเลือกที่จะทำในสิ่งที่ดีเลือกในทำสิ่งที่ชั่ว นี่นะครับคือเจตจำนงเสรีหรือ free will ซึ่งนำมาสู่ความรับผิดชอบของการกระทำอย่างนั้น คนชั่วมีอิสระที่จะไม่ทำครับแต่เขากลับเลือกทำ เราเองก็เหมือนกันเราเป็นคนชอบธรรมมีอิสระที่จะไม่ทำเช่นเดียวกัน แต่เราก็หลายๆครั้งเราก็เลือกที่จะทำมัน นั่นเป็นความที่น่าจะเศร้าโศกเสียใจเสียดายเป็นอย่างยิ่ง เพียงครับจุดนี้ก็จะเชื่อมโยงกับหลักการในพระคัมภีร์ทั้งเล่มครับว่าบาปไม่ใช่แค่การกระทำผิดแต่บาปคือการปฏิเสธทางของพระเจ้าอย่างตั้งใจ เพราะฉะนั้นผู้ที่หลงในบาปนั้นเขากำลังตั้งกับดักให้กับตัวเองคือทำมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆพี่น้องครับ ตาข่ายที่ดักคนบาปนั้นจะถูกวางไว้ แต่ว่าแม้ว่าจะวางไว้อย่างแนบเนียนก็ตามพี่น้องครับมันก็ไม่สามารถส่งผลต่อผู้ที่มีปัญญาผู้ที่อยู่ในทางของพระเจ้าได้เพราะว่าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ เรามีความยำเกรงพระเจ้าเรามีจิตใจปรารถนาที่จะเชื่อฟังพระเจ้านั่นเป็นภูมิคุ้มกันทั้งหมดทั้งสิ้นของเรา พี่น้องครับ นกยังรู้จักหลบหลีกบ่วงครับ คนมีปัญญาก็ต้องมีสายตาแบบนก ที่จะมองเห็นอันตรายจากที่ไกลได้ ฉะนั้นจากตรงนี้เองเราควรจะทบทวนครับ ว่าให้เรา ฝึกแยกแยะแยกแยะระหว่างสิ่งที่ชักชวนล่อลวงใจ กับสิ่งที่เราควรจะทำ ด้วยการใคร่ครวญภาวนาถึงเหตุถึงผลต่างๆและใช้ความตั้งใจเจตนารมณ์เจตจำนงที่มาจากพระเจ้านั้น เลือกอย่างถูกต้อง เราจะต้องสอนเรื่องการใคร่ครวญให้ดีคิดให้ดีก่อนตัดสินใจ ผมอยากยกตัวอย่างง่ายๆครับเวลาที่เราตัดสินใจที่จะรับประทานอาหารที่ก่อเกิดโรคภัยไข้เจ็บ เราจะต้องเตือนตัวเองก่อนเสมอใคร่ครวญดูว่า กินแล้วคุ้มไหมกินแล้วจะต้องกินยากินแล้วจะต้อง ส่งผลอะไรต่อมา นั่นแหละครับคือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ ฝึกฝนในการที่จะเลือกอย่างถูกต้องเมื่อถึงเวลาต้องเลือกเราก็เลือกอย่างถูกต้อง พี่น้องครับอย่าเร่งตัดสินใจ ในการทำที่ผิด อย่าเร่งที่จะลงทุนในการ ทำอะไรที่ผิดศีลธรรม พี่น้องครับ เรารีบทำผิดเพราะกลัวเสียโอกาส เรากลัวเสียผลประโยชน์ มันเหมือนกับว่ามันดูฉลาดนะครับในตอนแรกแต่ในที่สุดเราจะรู้ว่าเราโง่เราโง่เองครับ ภาพของตาข่ายดักนกเนี่ยนะครับ ในเชิงวรรณกรรมของพระคัมภีร์นั้น ก็หมายถึงเครื่องมือในสมัยก่อนครับ เป็นเครื่องมือในสมัยโบราณที่ ใช้ล่านกหรือสัตว์เล็กๆมีลักษณะ วางบนพื้นนะครับแบบซ่อนๆไว้แล้วก็มีใบไม้กลบเกลื่อน แต่เวลาที่สัตว์นั้นเดินมาถึงปุ๊บหรือนกเดินมาถึงปุ๊บ ก็จะ ถูกบีบหรือถูกห่อหุ้มหรือถูกดึงขึ้นมา นี่คือตะข่ายดักนกครับ ก็จะต้องมีทั้งพรางแล้วก็มีอาหารล่อนะครับพระคัมภีร์ใช้เป็นภาพของความหลอกลวง เป็นความล่อลวงและเจตจำนงในการทำลายชีวิตโดยไม่รู้ตัว นอกจากสุภาษิต บทนี้ข้อนี้นะครับยังมีสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบข้อที่ห้า คนหยิ่งยโสได้ซ่อนบ่วงแร้วให้ข้า เขาได้ขึงตะข่ายข้างทาง เยเรมีย์บทที่ห้าข้อยี่สิบสองก็มีบอกครับว่าเขาวางกับดักเหมือนวางกับดักนกเขาวางตาข่ายเพื่อดักมนุษย์ ผมเคยไปที่สวนของคุณอาผมนะครับ เขาวางตาข่ายไว้ แต่เขาวางเพื่อที่จะดักนกครับ นกกระจอก ตัวเล็กๆครับกระจิบกระจอกที่มาทำลายผลผลิตต่างๆที่ปลูกไว้ในสวน เราก็จะเห็นซากของนกที่ตายอยู่ ติดกับตะข่ายเลยครับ น่าสงสารมาก น่าเวทนาจริงๆ พอเวลาอ่านพระคัมภีร์ข้อนี้แล้วเราก็จะเห็นครับว่า ความร้ายกาจ และการซ่อนเร้นของกับดักในเชิงจิตวิญญาณพี่น้องครับ มันซ่อนเร้น มันมีของล่อ แล้วก็มันรัดทันที แล้วก็มองเห็นแล้ว แต่ว่ายังพลาดพลั้งเดินเข้าไปอีก นี่คือความหมายในเรื่องของจิตวิญญาณได้ครับ สามารถสื่อถึงจิตวิญญาณได้ว่าความผิดบาปนั้นมันไม่เคยเปิดเผย แต่มันแฝงบางครั้งมันก็แฝงด้วยเหตุผลที่ดี มันเป็นของล่อครับ ความผิดบาปมัน มันใช้สิ่งล่อใจ เช่นเงินอำนาจความสนุกสนาน แต่มันเป็นของชั่วคราวทั้งนั้น เวลาเข้าไปแล้วนะครับ ออกยากครับ เสียอิสรภาพเลย มันสื่อถึงตัวเราเองเนี่ยที่ดื้อดึงเลือกที่จะก้าวเข้าไป เจตนา พี่น้องครับ มันไม่สามารถที่จะ มาทำอะไรเราได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่เลือกที่จะทำ ถ้าเราไม่ตั้งใจที่จะฝ่าฝืนกฎบัญญัติของพระเจ้า ฉะนั้น ถ้าเราจะยกตัวอย่างในชีวิตจริงของเรานะครับ มีคนชวนเราโกง ทำอะไรที่ผิดศีลธรรม แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรใครๆก็ทำกัน ช่วยกันนะ มันไม่ผิดหรอก หรือเราอยากจะรวยเร็ว เราโดยไม่ต้องลงทุน เราก็หลงไป เราก็ไปทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง บางครั้ง เราจะเห็นนะครับว่า เราหักห้ามใจไม่ได้ พอเวลาเราเข้าไปทำอะไรบางอย่างแล้ว สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันจะเกาะติดเรา มันจะห่อหุ้มเราเลย พฤติกรรมเหมือนกับคนที่เล่นพนันเห็นไหมครับ ซึ่งเป็นข่าวในเวลานี้ ก็ติดพนัน ก็ทำให้ ลงลึก ถลำลึก จนกระทั่งไม่สามารถที่จะเอาตัวเองออกมาได้ คนโบราณบอกว่านกนั้น มันรู้หลบเป็นปีก รู้หลีกเป็นหาง เราเป็นคริสเตียน เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่แล้วพี่น้องครับ เราต้อง รู้หลบเป็นปีก รู้หลีกเป็นหาง หมายความว่าต้องพึ่งพาสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า ต้องมีพระบัญญัติของพระเจ้าคอยชี้นำทางชีวิต ต้องมีความยำเกรงพระเจ้า พร้อมที่จะเชื่อฟังพระองค์เป็นเครื่องมือในการที่เราจะไม่ตกอยู่ในบ่วงบาศในกับดัก ในตาข่ายที่ล่อเรา โปรดอย่าลืมนะครับว่าเวลาที่บาปมันเร่งเร้าเรานะครับ ถ้าเรามีสติปัญญาเราต้องรอคอยพระเจ้า เราต้องรับ การช่วยเหลือที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ พี่น้องหลายครั้งทีเดียว เรารู้ว่าเป็นทางผิดเราต้องชะลอไว้นะครับ ชะลอไว้ ยั้งเท้าของเราไว้ เหมือนกับข่าวสารเมื่อวานนี้ครับจงยั้งเท้าของเจ้า จากวิถีของเขา อย่ารีบร้อนอย่าใจร้อนครับ นกยังรู้หลีกบ่วง คนต้องรู้หลีกบาปนะครับ กับดักบาปวางไว้ให้เขา แต่สุดท้ายคนที่วางกับดักก็จะตกไปเอง ทางที่รีบ อาจจะเป็นทางที่ลื่นก็ได้ต้องระวังครับ นกยังรู้หลีกบ่วงคนต้องรู้หลีกบาปครับ ขอพระเจ้าช่วยเหลือเราและอำนวยพระพร ขอร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอทรงโปรดเมตตาข้าพงหลาย ที่จะเป็นคนที่มีสติปัญญาที่มาจากพระองค์ และเมื่อทั้งหลายรู้ว่าความยำเกรงพระเจ้านั้นเป็นที่มาของสติปัญญา ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานความยำเกรงพระองค์ จิตใจท่าทีที่ปรารถนาจะเชื่อฟังพระองค์ ขอพระเจ้าได้ทรงประทานให้เป็นของข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยเถิด ขอพระคุณความรักของพระเจ้าอยู่เหนือพี่น้องของข้าพระองค์ที่ฟังเสียงศิษยาภิบาลอยู่นั้น ให้ได้รับพระคุณพระพรและการปกป้องคุ้มครองอารักขาที่จะไม่ทำบาป ที่เราจะรู้หลบรู้หลีก เพื่อที่ทั้งหลายจะได้มีชีวิตที่ตอบสนองต่อพระคุณความรักของพระองค์ และ ถวายเกียรติพระองค์สูงสุด ขอบพระคุณพระองค์อธิษฐาน มอบไว้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับสวัสดีครับ
รักเธอไม่มีวันหมด รักเธอไม่มีวันจบ รักนิรันดร์ไม่มีวันสูญหายไปจากเรา เราจะมานมัสการด้วยรักแท้ในวิญญาณ เพราะว่ารักของเรากับพระบิดาไม่มีวันจบสิ้นไป ขออยู่กับพระองค์ทุกวัน ขอฝันถึงพระองค์ทุกคืน ให้ทุกวันคืนนมัสการจากหัวใจ ขออิ่มอยู่ในความรัก ขอกล่าวว่ารักตลอดไป พระองค์ได้ยินไหม เรารักพระองค์หมดหัวใจ รักเธอไม่มีวันหมด รักเธอไม่มีวันจบ รักนิรันดร์ไม่มีวันสูญหายไปจากเรา เราจะมานมัสการด้วยรักแท้ในวิญญาณ เพราะว่ารักของเรากับพระบิดาไม่มีวันจบสิ้นไป ขออยู่กับพระองค์ทุกวัน ขอฝันถึงพระองค์ทุกคืนให้ทุกวันคืนนมัสการจากหัวใจ ขออิ่มอยู่ในความรักขอกล่าวว่ารักตลอดไปพระองค์ได้ยินไหม เรารักพระองค์หมดหัวใจ ขออยู่กับพระองค์ทุกวัน ขอฝันถึงพระองค์ทุกคืนให้ทุกวันคืนนมัสการจากหัวใจ ขออิ่มอยู่ในความรักขอกล่าวว่ารักตลอดไปพระองค์ได้ยินไหม เรารักพระองค์หมดหัวใจ พระองค์ได้ยินไหม เรารักพระองค์หมดหัวใจ